Che c'è? Che è successo? Dimmi. Oh, want mommy hug? I want kiss mommy. Che c'è? Che c'è? Oh, want to speak with mommy? You want mommy hug you? I kiss mommy. I kiss mommy. I kiss mommy. <laughs> เอ๊ะ Speak เร็วๆ speak เร็วๆ เอ้าน้องหยุดพูดแล้วเหรอ น้องหยุดพูดกับมามีแล้วเหรอ อันเงี้ยว I kiss mommy, kiss mommy. บอก kiss ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ลูกสาว I kiss mommy, kiss mommy. ลูกเจ๋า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 คนสวยใช่ไหมคะหนูคือลูกเจ๋าคนสวยใช่ไหมคะลูกเจ๋าลูกเจ๋าของมามีใช่ไหมคะหนูสวยไหมคะลูกหนูสวยหนูสวยนะคะหนูสวยมากเลยค่ะใช่ไหมคะใช่ไหมคะพูดกับพี่ๆหน่อยค่ะแง่วไปละ